วันนี้นะครับเอิร์ธนะครับก็จะมาพูดถึงเทคนิคการเทรดที่ชื่อว่า QM QML QMC คืออะไรทำไมคนนิยมเทรดท่านี้และหลายคนที่สอบกองทุนเนี่ยนิยมใช้ท่านี้เป็นท่าไม้ตายในการเทรดเนาะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับจะมาแบ่งปันเรื่องของ QML และ QMC เดี๋ยวเราลองมาดูหน้ากราฟกันก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย QM คืออะไร แล้วก็มีรูปแบบและหน้าตาเป็นยังไง โดยที่ QM เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยย่อมาจากคำว่า Quasimodo เป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่เป็นตัวการ์ตูนที่ไหล่ไม่เท่ากันเนาะโดยที่ QM เนี่ยเป็น pattern หนึ่งที่เป็น pattern ในการดูว่ากราฟเนี่ยเสียโครงสร้างตามหลักการของทฤษฎีดาวหรือเปล่า โดยที่ถ้าเราไปดูเรื่องของทฤษฎีดาวอะครับ เราจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกราฟเนี่ยมีการเคลื่อนที่เป็นลักษณะของการเกิด cycle ซึ่ง cycle หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่หลักๆประมาณ3 cycle ถูกไหมครับ cycle ที่ 1 คือเป็น bullish trend หรือว่าเทรนขาขึ้น cycle ที่2นะครับก็จะเป็น bearish trend หรือว่าเทรนขาลง cycle ที่3เนี่ยเราจะเรียกว่า sideway หรือว่ากราฟเกิดสวิงก็คือไม่เป็นเทรนโดยที่ QML หรือว่า QM level เนี่ยเป็น pattern หนึ่งที่หาจังหวะในการเล่นในลักษณะของการเสียโครงสร้างตามหลักทฤษฎีดาว เราลองดูยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราดูจากภาพกราฟนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้น แต่อยู่ดีๆเนี่ยกราฟได้มีการสร้าง swing low ใหม่ที่ลึกกว่า swing low เดิม มันหมายความว่า swing low เนี่ยตรงเนี้ยมันมีการถูกทะลุแล้วกราฟเนี่ยมีการเด้งขึ้นมาถึงบริเวณ supply แล้วก็ลงต่อ อันเนี้ยคือลักษณะของการเทรดที่ชื่อว่า QM โครงสร้างของ QM เนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนล่ะ โครงสร้างของ QM หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือ QML ก่อนนะครับ ราคาขึ้น ขึ้น แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง เด้ง แล้วก็ลงแบบนี้ โดยที่ Pattern QM เนี่ยจะมีการวัดในรูปแบบของกราฟเนี่ยต้องมีการสร้าง Swing Low ใหม่ในฝั่งของขา sell ที่เราต้องการจะ sell หรือมีการสร้าง swing high ใหม่ในขาที่เราต้องการจะ buy จากภาพนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ากราฟเนี่ยวิ่งอยู่บนเส้น trend line มาเลย แล้วอยู่ดีๆเนี่ยกราฟมีการหลุดเส้น trend line แล้วสร้าง lower low ใหม่ พอเด้งขึ้นนะครับ pattern นี้เราจะเรียกว่า QM โดยที่เราเนี่ยจะหาจังหวะในการเข้า sell บริเวณ QM แล้วก็วาง stop loss ไว้เหนือ high แล้วก็วาง TP ไว้ที่แนวรับด้านล่าง แล้วถ้าเป็น QM ทางฝั่ง buy ล่ะ หน้าตาจะเป็นยังไง QML ทางฝั่ง buy เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ อย่างเช่นกราฟเนี่ยมีการลงมาโดยตลอด กราฟเนี่ยสร้าง swing low มาโดยตลอด อยู่ดีๆ กราฟมีการเบรกโครงสร้างก็คือทำลาย high ก่อนหน้า และก็ย่อลงมา แล้วก็ buy โดยอันนี้จะเป็น Quasimodo หรือว่า QML ทางฝั่ง buy นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับเห็นภาพกันทุกคนแน่นอน โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย key ที่เราจะใช้ในการดูว่า pattern QM เนี้ยจะสำเร็จหรือว่าจะดูยังไงเป็นแกนหลักเนี่ยก็จะต้องมีหลักในการพิจารณาอยู่แค่ 2-3 ข้อเท่านั้น ข้อที่ 1 เลยนั่นคือ QML เนี่ยกราฟเนี่ยจะต้องมีการเสียโครงสร้าง หรือเราจะใช้คำว่ากราฟเนี่ยมีการเปลี่ยนแนวโน้ม ไม่ว่าจากขึ้นกลายเป็นลง หรือว่าจากลงกลายเป็นขึ้น เราจะหาจุด buy แล้วก็จุด sell เนี่ยที่บริเวณ QM ได้นั่นเอง แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าบริเวณ QM ตรงนั้นเนี่ยมี demand หรือว่ามี supply เนี่ยก็ให้หาจังหวะในการ sell และ buy ตรง supply บริเวณ QM นั้นๆนะครับ อันนี้คือรูปแบบของการเกิด pattern ที่เป็น pattern ที่ชื่อว่า QML นั่นเอง โดยที่สิ่งนี้ครับจะเป็น pattern ที่เราใช้คำว่าการเทรดจังหวะที่กราฟเสียโครงสร้าง หรือการเทรดในจังหวะที่กราฟมีการกลับตัวนั่นเองอ่ะ pattern ถัดไปนะครับ นั่นก็คือ pattern ที่ชื่อว่า QMC QMC เนี่ยคืออะไร QMC เนี่ยครับคือ pattern หนึ่งที่เราเนี่ยเอาไว้ใช้การหา QM ในฝั่งของการเทรดตามแนวโน้ม อย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านั้นว่า QML คือจังหวะที่กราฟเนี่ยมันมีการเสียโครงสร้างถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า QMC เนี่ยมันจะเกิดใน QM บนแนวโน้ม นั่นก็คือถ้าตลาดไม่เสียแนวโน้มเนี่ยเราจะหา QM บนแนวโน้มนั้นๆ นั่นเอง โดยที่นะครับรูปแบบของ QMC เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่ากราฟเนี่ยมีการวิ่งเป็นเทรนขาขึ้น ราคาเนี่ยมีการยก high ยก low แบบนี้เลย สมมุติราคามีการยก high ยก low แบบนี้ QMC เนี่ยคือการหาจังหวะในการเข้า buy เนี่ยบนบริเวณของเส้นแนวโน้มนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น กราฟเนี่ยจะเป็นรูปแบบนี้ เราจะสังเกตเห็นว่ากราฟเนี่ยได้มีการสร้าง higher high เรื่อยๆ เห็นไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ยกรอบตรงเนี้ยครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ยมันคือ QM ถูกไหม ตรงเนี้ยมันคือ QM เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเรียกสิ่งนี้ว่า QMC หลักการเลยก็คือ buy บริเวณ QMC แล้ว stop loss เนี่ยใต้จุด low ตรงนี้ครับนี่ผมวงไว้ อันนี้คือ QMC ทางฝั่ง buy มันหมายความว่าต่างกับ QML ตรงที่ว่า QML เนี่ยเล่นการเสียโครงสร้างของเทรนด์หรือเล่นกลับเทรนด์แต่ว่า QMC เนี่ยเล่นตามเทรนด์ก็คือหา QM ในเทรนด์นั้นๆ หรืออย่างเช่นเทรนด์ขาลงก็ได้ครับ เทรนด์ขาลงเนี่ย QMC เนี่ยก็ จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือราคาเนี่ยมีการสร้าง lower low โดยที่ QMC เนี่ยในฝั่งของขา sell เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยครับ โดยหลักการก็คือให้เพื่อนๆหา QM ในฝั่งของขา sell นะครับ ก็คือหา QM ในเทรนด์ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือ pattern QM เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าหลักการเนี่ยก็คือเราก็แค่ใช้ในเทรนด์แล้วพอเราเข้าใจเรื่องของ QML QMC แล้วเนี่ย มันจะมีหนึ่งคำถามที่เพื่อนๆหลายคนถามว่า แล้วถ้าเราจะมาจัด setup ในเรื่องของการเทรดเนี่ย เราสามารถจัด setup อย่างไรให้สามารถทำกำไรได้ และสามารถเป็นท่าไม้ตายได้นะครับ เราจะมาดูตัวอย่างของ setup ในฝั่งของ QML นะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นในฝั่งของ QM ทั้งฝั่ง buy นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าภาพนี้เนี่ยจะเป็น pattern เนาะที่เรียกว่ากราฟเนี่ยสร้าง lower low เราจะสังเกตเห็นตรงที่ผมทำลูกศรไว้ตรงกรอบเนี่ยฮะ ตรงกรอบก้อนเนี่ยครับ ตรงเนี้ยเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าการเกิด bullish divergence พอราคาเนี่ยมีการเบรกเส้นขากด แล้วราคาเนี่ยมีการ break high ชุดนี้เนี่ย จังหวะย่อลงมานะครับ บริเวณนี้เนี่ยเราจะหาฝั่ง buy บริเวณ demand zone บน QML อีกทีหนึ่งแล้ววาง target TP เนี่ยนะครับไว้ที่จุดก็คือ high เดิมนั่นเอง เราลองมาดูในฝั่งของขา sell บ้าง ในฝั่งของขา sell เนี่ยกราฟเนี่ยเหมือนจะทำ pattern ที่ชื่อว่า T-dive หรือ rising wedge เนาะแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยราคาเนี่ยมีการทะลุ จังหวะที่ราคามีการทะลุอะครับ ราคาได้มีการสร้าง lower low นั่นเอง แล้วพอเราเด้งขึ้นหาบริเวณ QM แล้วก็ supply zone แล้วเราก็ sell วาง stop loss ไว้เหนือ high นี้ แล้ววาง TP ไว้ที่แนวรับที่ลงไปล่าสุด อันนี้คือตัวอย่างของการเทรด setup QM level นั่นเองนะครับ ผมจะยก 2 case study ที่ผมเนี่ยได้มีการเทรดจริง แล้วก็ให้ signal จริงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าผมเนี่ยจะ setup ยังไง ในภาพนี้นะครับจะเป็นภาพของสินค้าทองคำนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมีการสร้าง lower low ด้วยนะครับ ราคาทองคำเนี่ยสร้าง lower low ตลอด แล้วอยู่ดีๆเนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยได้มีการทะลุ high ชุดนี้ครับ แล้วสร้าง high ใหม่ มันหมายความว่าอันเนี้ยกราฟเนี่ยมีการเสียโครงสร้างขาลงระยะสั้น หา buy บริเวณ QM ครับ ซึ่งตรงเนี้ยคือ QM เห็นไหมครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะ นี่นะครับ มันคือลงเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ถูกไหมครับ อันเนี้ยคือจุดที่เราเรียกว่า drop base rally เนาะ แล้วเราก็ buy บริเวณโซนนี้ วาง stop loss ไว้ใต้ low ครับ 600 จุด แล้วก็วาง TP 1 ไว้ที่ 1,300 จุด ก็ RR 1 ต่อ 2 หรือวาง TP 2 ไว้ที่ 2,400 จุด โดยอันเนี้ย Signal ที่ผมให้นะครับ จะเป็นการวาง TP ที่ 1,400 จุด เพราะว่าผมใช้ความรู้เรื่องของ Fibonacci เนี่ยเข้ามาวัดเป้าหมายราคาด้วย อันนี้คือตัวอย่างของการเทรด setup ทางฝั่ง buy นะครับ เราลองมาดู setup QMC ทางฝั่ง sell ที่ผมตีไว้นะครับ อ่ะ อันนี้ครับคือตัวอย่างของ pattern นะครับ QMC นะครับ ถ้าเราเปิดใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าราคาเนี่ยมีการสร้าง lower low เรื่อยๆ พอเราเห็นว่าราคามันสร้าง lower low เรื่อยๆ ใช่ไหมครับ อันเนี้ยคือ high 1 แล้วก็อันเนี้ยคือ low 1 high 2 แล้วก็ low 2 เนาะนะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็คือเป็น QMC เนาะนะครับ เราก็ sell นะครับ pattern มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับ QM เลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่ 1 2 แล้วก็สร้าง lower low ชุดนี้นะครับ แล้วก็ 3 นะครับ sell บริเวณ QMC ครับ แล้วก็วาง TP ไว้ที่แนวรับเดิมเผื่อไว้หน่อยครับ โดยอันนี้ครับวาง stop loss ไว้เหนือ high ก็คือ 544 จุดนะครับ TP อยู่ที่ประมาณ 3,700 นะครับ ก็เดี๋ยวเราให้ทีมงาน insert ภาพสัญญาณ Signal ที่เทรด QMC แล้วก็ QML ให้ดูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ถือว่า complete แล้วนะครับ ถ้าใครได้คุณค่านะครับ ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง Elite Trading Club นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ